จ้าพี่น้องบู๊ยเราสมัยแต่งเลย ปูนี่ปีปีก็ลืมลืม ปูนี่ปีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูนี่ปีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูอะไรสมัยแต่งเลยลอตเตอรี่มาเมื่อนี้นะจ้าผู้ใดสิจ้องลอตเตอรี่ก็มาแล้วจ้าเด้อลอตเตอรี่โชคดีปีใหม่ผู้ใดมีเลขดีเลขเด็ดกะทักมาหายายชมพู่ลอตเตอรี่ปุ่นนะโบ้ย ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกกระดูกไก่ลูกชิ้นลูกชิ้นหมูนะเธอวุ้นเส้นเลือดสเมนแตนได้ปุ่นนะปุ่นนะอู้ให้เบิ่งอีกก่อน สีมันไหม สีมันเลือดสเมนแตนได้แซ่บเบอร์อันนี้ก็เป็นผัก ผักกวางตุ้งนะกวางตุ้งลวกใส่เลยเห็นบ่มันเป็นอย่างก๋วยเตี๋ยวต้มยำกินกับกวางตุ้งลวกมันแซ่บมันเข้ากันแล้วก็ ใบ อย่างนอกบัดที่นี่ ใบอย่างใบ โหระพาใบกะเพราใบโหระพาใบโหระพา เลือดสเมนแตนได้ทั่วงอก ทั่วงอกงามบ่ เด็ดอันนี้มันออกไหมเด็ดหนวดมันออกเน็ตเด็ดหนวดมันออกมันสวยงามมากเหมือนยาชมพูเลยผ้าอยู่ไหนเนี่ย วันนี้ดื่มนมนะเธอดื่มนมเยอะๆจะได้โตเร็วๆเชียบโชคดีจากพี่น้องสุขุสู้คนยายชมพู่สายนมเยอะๆยายชมพู่สายนมเยอะๆ เลิศ นมฉันตั้งไว้นี้นะเธอ นี่ มันก็สิบตกดอกเนาะเอานี่เรียนออกมาจักหน่อย นี่ตั้งไว้กลางๆนี่บอกบอกมันต้องโชว์ไงไหนๆก็โชว์แล้วไง โชว์ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยนะโชว์ทุกอย่าง โอ้โหได้เวลาคนโชว์แล้วนะ โอ้เผ็ดคักพี่น้องเลยใช้พริกป่นพริกป่นนะเธอพริกป่นป่นเองเลยจ้าพริกป่นป่นเองแล้วกัน อันนี้แม่อัน เรื่องอย่างเนาะถั่วดินถั่วดินก็ป่นเองป่นเองตำเองเลย มันเลิศสมันแตนเลยป่นโอ้พี่น้องเลย เลิศสมันแตน ขอชิมก่อนพี่น้องเลย โอ้ตะกี้น้ำ ตะกี้น้ำมันนี่มันไม่น้ำเลยอืมมันอืดบัดที่นี่มันอืดในถ้วยพี่น้องกินไปกินมากก็สิอืดในท้องบัดที่นี่กินอิ่มเราไปนอนไข่อึงลึงอยู่ โอ้ยเผ็ด อืมแซ่บ อืมนัวพี่น้องเอ้ย มันอร่อย ลูกชิ้นหมู อืม เยี่ยมยอดกระเทียมดอง ข้าวกินไปขายหวย ไม่ได้ไม่ได้ผู้ใดถือเลขว่าผู้ใดเห็นจองเลขอ่ะผู้ใดอยากถือเลขอ่ะ ถูกเลขปีใหม่ฉลองปีใหม่ถูกเลข ไม่ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยชมพู่ อืม อืม พริก ร้อยสี่สมัคร เข้าจมูกไหม เฝ้ากิน ไปขายลอตเตอรี่ ขายลอตเตอรี่ขายลอตเตอรี่ อืม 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 เอาผ่าหรือเจ็บ สุดยอดรสเผ็ดแห้ง มันสีหูเผ็ด อ่า เลิศ เลิศสแมนแตน สี่โครงไก่เปื่อยค่ะ สี่โครงไก่ได้นี่ เปื่อยนี่เปื่อยหรอเนี่ย โอ้เผ็ดเผ็ด มันเลยคำเดียวเผ็ด พริกกับข้าวดัง พริกขั่ว ขั่วแล้วมาตำ ไม่ต้องเอ้ยขนาดฉุนเนาะ พริกขั่วนี่ฉุนอยู่อีก ขั่วอยู่ท้ายบ้าน กินไปฮอดหน้าบ้าน ดีนะแบบว่าอยู่แบบว่าบ้านไผบ้านมันที่ไผที่มัน ถ้าเป็นอยู่แบบอพาร์ตเมนต์เนี่ย โดนทั่วลง ขั่วพริกเหม็น มันก็เหม็นหรอกมันฉุน เหม็นปะคนนั้นมันฉุนปะ มันฉุนมันฉุน บัดนี้อยู่ที่ไผที่มันอยู่สบายมาก เลือดจะไม่แต่เลย ถ้าอยู่อพาร์ตเมนต์นี่คือสิกลัวก็ได้ดอกพริกนี่ อืมท้องไหม ยินปะ เขียนตึกมันจมไม่อยากกินเผ็ดเลย คอแสบท้อง ยันไหนก็ยันไหนเขียนตึกหลายคนจมไง เลิศ แซ่บหน่อยเลย โอ้ลูกชิ้นลูกชิ้นสองหน่วยแล้วตัวนี้ โอ้โห อืม อืม เลยนะเธอ ผู้ใดปากแตก มากินตีนอืม ฟอดน้อยพดแป๊บนึง โอ้โอ้ อ่า อ่า สาใจฟอดมันหน่อยเถอะ เดิน ตีน กระดูกมัน หลายครับตีนไก่นี่กระดูกหลายครับ เรื่อง นี่บ่ค่อยฮ้อนเท่าไหร่มันอึมครึมเลย ฝนติดตกอยู่ มันลมนิดหน่อย วานนี่ฮ้อนครับเมื่อวานกับเมื่อก่อนนี่ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนอีหลีอีหลอนี่ฮ้อนแบบตับแตกเลย ทางเมืองไทยนี่หนาวปะ ห่มผ้าเด้อเวลานอน จังว่าเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นเมื่อย ใส่ไหมใส่กับ ใส่เกลือกันหนาว ตั้งแต่เรียกเขาหนาฮ้อนแล้ว ก็สิบ่ได้ไปเที่ยวเมืองไทยเนาะ ว่าเมืองไทยโรคภัยระบาดอีกแล้ว โรคตัวใหม่มาอีกแล้ว จะเป็นขยันมากมันขึงเจียงมากหรอ ไม่ได้ไปเที่ยวแต่กับอยู่บ้านกินโชว์นี่เหรอ ขายเลขขายหวยไปคือบ้านเหรอ แบบ อยู่บ้านปลอดภัยดีเนาะ อืม รส ฟอดมันหน่อย อืม เยี่ยมยอดกระเทียมดอง ซาปาซาปา มาเด้อมาเด้อผู้ใดสิซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่มาให้มา โชคดีปีใหม่ ซื้อลอตเตอรี่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อโชคดี ถูกรางวัลไง ได้เป็นเศรษฐีคนใหม่คือผู้คนเนี่ยเนาะมา เดี๋ยวได้เป็นเศรษฐีคนเก่าหลายได้เป็นแต่เศรษฐีคนเก่าเลยเบื่อเป็นเศรษฐีคนใหม่เนี่ยเนาะ เลย มันห้อนเลยขวดถึงมัน ขวดถึงมันเย็น พี่ยันคักหลายคักจ้องเลขหกโตมา อุ้ยเลขหกโตไปหาสายแล้วพี่น้องเลย กูแล้วไปซื้ออยู่กองสลากไปแล้วคอกงัวไปแล้วอืม ขันจองสองโตหรือสามโตเพราะหาให้ได้อยู่สามโต ถ้าหกโตหาให้บ่ได้พี่น้องเลย มดเป็นย่าง คุณอยากไปหาซื้อเอาเองอยู่ของงัวคุณละ คอกงัวกับไม่ถึงมาคุณอะสลากกินแบ่ง ที่เพิ่นขายสลากกินแบ่งอยู่คอกงัวนะกรุงเทพอ่ะ หกโตนะไปหาซื้อเอาอืม แต่ว่า ที่ผู้บ่มี หายากอืม จองสองโตมากหรือสามโตเนี่ยโอเคอยู่ หกโตเดี๋ยวพี่น้องเลย ไปหาใส่นอกบาทกินหกโตเนี่ย แซ่บ แซ่บน้อง อืม เป็นยังไง เขาความเขาอ่ะวิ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  อืม เลิศ เผ็ดแห้งเผ็ดแห้ง กินนมแก้เผ็ด เลิศสมันจังเลยเผ็ดแห้งพี่น้อง เบิ่งสีก็หู มันก็บักพริก พริกป่น เผ็ดบ่ลืมหูลืมตาว่าเผ็ดคักเผ็ดแห้ง กระดูก กระดูกสันหลังนี่ นำกินได้เลย แคลเซียม กระดูกสันหลังกระดูกสันหลัง ไก่สันหลังว่ะ อร่อย แซ่บ แซ่บมาก อืม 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 อันนี้แต่ตา ได้แบบเออยังได้กันยังยัง ยังจะกูได้กินดีเนาะ โอ้ยดีใจบัดนี้มันดีจะตามแม่นคักแม่นแน่แต่มันคือแม่นแต่ซื้อเลขก็บัดถือเด้ซื้อเลขมันบ่แม่นเลยเด้พี่น้องเออซื้อตัวหนึ่งออกตัวหนึ่งซื้อสุยปิดออกสุยแปดนะ